โอ้ไม่ใช่แล้วพ่อโอ้ย โอ้โห ดูไต่วัดดู ตัวที่สองหรือเปล่าครับท่านผู้ชม มีอาการว่าครับไต่วัดโอ้โห ดูไหมครับไต่วัด ไต่วัดโอ้โห ยังไงไต่วัดโอ้โห เดี๋ยวดู ท่านผู้ชมโอ้โหแดงเปียน้ำเลยครับโอ้โห ยังไงโอ้โหโอ้ยน้ำกระจาย เฮ้ยปลาวาโอ้โห แล้วธง สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับนะ วันนี้ณธงดิ้นตูมนะครับมีโอกาสออกหมายตกปลาอีกหนึ่งครั้งนะครับนะตอนนี้เรากันอยู่กันที่แม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดอยุธยา มานั่งเรือกับไต่ท่านหนึ่งนะครับนะเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับนะ ณธงเคยพูดจากับไต่คนนี้บอกว่าถ้าเกิดปลาเข้ายังไงบอกส่งข่าวด้วยแล้วกันไต่แกก็ส่งข่าวมาหาผมนะครับนะโทรมา 2-3 วันแล้ว บอกว่าจะมาไหมมีของดีมีของเด็ดว่างั้นนะอ้าวโห ทนไม่ไหวก็เลยต้องมานะครับนะเดี๋ยวไปดูชื่อเสียงเรียงนามนะหน้าตาของไต่ท่านนี้ว่าเขาสีหน้าค่าตาเป็นยังไงครับผมไป สวัสดีครับไต่วัด
สวัสดีครับ
อ้าวโหเจอกันอีกแล้ว เกือบ 3-4 เดือนนะไม่ได้เจอกันนะ
ใช่
อ๋อขอบคุณมากเลยที่ส่งข่าวมา มีของดีให้เล่นใช่ไหม
มีของดีให้เล่นสนุกสนุกวันนี้
อ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไต่วัดจะพาเรามาเจอของดีหรือเปล่าซึ่งวันนี้ไต่วัดก็พาคุณพ่อมาตกด้วยเดี๋ยวเราไปดูสีหน้าค่าตาของคุณพ่อของไต่วัดกันครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้จะพาผมมามันใช่ไหม
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ครับก็ไต่วัดแห่งเจ้าพระยาเนาะก็คือจริงๆไต่คนนี้เข้าไปดูคลิปเก่าผมได้เลยนะโอ้โหพาผมไปมันกับสวายไปมันกับเทโพ เขามีบริการหลายอย่างนะตกกงตกกุ้งตกนู่นนี่นั่นเดี๋ยวถ้าใครสนใจงานแบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้หรือว่าหน้าเพจหน้า Facebook เขาก็ติดต่อกันเข้ามานะครับนะก็เดี๋ยวมาดูกันงานวันนี้เขาจะพาผมไปมันแค่ไหนนะครับนะ กับหมายเจ้าพระยาวันนี้เขาบอกว่าสวายเข้าเดี๋ยวมาดูกันว่างานตึงๆงานมันๆแบบนี้จะเป็นยังไง วันนี้เหยื่อที่ใช้ก็มีอะไรบ้างแต่วัดเหยื่อที่ใช้
ฟาร์มเฮาส์กับโรตีครับ
ฟาร์มเฮาส์กับโรตีนะครับนะนี่ครับอยู่ตรงไหนวิ นี่ นี่ครับแป้งโรตีแล้วก็นู่นแป้งโรตีนะครับนะแล้วก็ฟาร์มเฮาส์ เหยื่อที่ใช้นะครับนะ
เหยื่อบ้านๆเลย
เหยื่อบ้านๆเลยไม่มีหัวชงหัวเชื้อเลยไต่เขาบอกดิบๆไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศครับ
ใหญ่
ตกปลาหน้าตอโคตรใกล้ครับ มีอาการว่าครับไต่วัดโอ้โห อยู่ไหมครับไต่วัด ไต่วัดโอ้โห ผมกำลังนั่งดูอะไรไม่รู้ครับเพลินๆครับไต่วัดบอกเหมือนจะมีอาการครับ มาแล้วครับนะจะเป็นตัวแรกของพวกเราหรือเปล่าครับสำหรับปลาไซส์ ใช่ไหมใช่ไหมไต่
ตะเพียน
โอ้โหตะเพียนดูงงเลยตะเพียนกูปวดหัวเลยตะเพียนดูตะเพียนวิ่งครับท่านผู้ชมโอ้โหเอาเรื่องครับไต่วัด ของจริงครับคนนี้นะ คนอื่นเขา บอกว่าไม่ใช่ฤดูกาลของมันแต่คนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาให้ดูนี่ครับ และที่สำคัญนะครับตออยู่ข้างหน้าถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้นะที่เคยมาตกนะครับนะ แกก็บ้าจริงนะพาตกหน้าตอเลย ก็มีอยู่สองอย่างติดกับได้แต่ตอนนี้ฟังเสียงไหมครับ ของจริงครับไต่วัดเจ้าพระยา อ่ะเดี๋ยวไปดูสีหน้าค่าตาครับตอนนี้น้ำหูน้ำหางกำลังขึ้นมาแล้ว
โลกว่า
ฮะ
โลกว่า
โอ้โหอะไรโลกว่า แรงดีไง ดูครับเดี๋ยวดูโอ้ ไต่วัดเจ้าพระยา ข้างหลังก็เสียวๆอยู่ครับ เอา เดี๋ยวมาดูกันหน้าตาเขาเป็นยังไง
โอ้โห
หน้าตาเขาเป็นยังไงปลาตัวนี้หน้าตาเขาเป็นยังไง
ท้องเรือต้องกดลง
โอ้โหมีน้ำหูน้ำหางครับตัวนี้
เดี๋ยวผิดองศาเดี๋ยวปัน
เอาละครับโห ตัวนี้ต้องมี4เทิร์นครับ3-4ต้องมีครับ นั่นท่านผู้ชมโอ้โหเปียน้ำเลยครับโอ้โห 3-4ต้องมีครับ ช้าแต่ชัวร์ครับไต่วัดเจ้าพระยาครับ นี่ครับมือตากคุณพ่อเอาคุณพ่อกับคนลูกล่อกันแล้วครับ ผมก็พากอย่างเดียวครับตอนนี้ เอาเรื่องครับเดี๋ยวมาดูครับเมื่อกี้ตูมแรก เป็นยังไงโอ้โหดูคันดูคัน เป็นไงมันเป็นยังไงครับ มันจะขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหมแล้วยังไง ขาวอีเนงเลยครับเนื้อขาวอีเนงเลย โอ้โหดูตัวนี้ไม่ยอมไม่ยอมยังไง ไม่ยอมเป็นยังไง ใจเย็นไม่ยอมยังไง
ไม่ยอมเฮ้ย
ไม่ยอมสักทีโอ้โหเอาครับเอายังไงโอ้โห หลายตูมแล้วครับหลายตูมแล้ว อันนี้น่าจะรอดไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม ไม่ยอมอีกแล้ว แรงดีมากครับ ปลาหน้าตอ สายวับกกหน้าตอนี่แหละของจริง โอ้โหน้ำหูน้ำหางรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ และเป็นตัวแรกของพวกเราครับยังไงก็ต้อง ได้ครับผมโอ้โหของจริงครับ ตัวนี้ต้องมี4ขึ้นครับ3หรือ4เดี๋ยวประมาณนี้ครับนะไต่วัดเจ้าพระยาล่อเขาแล้วครับ
แสง
ผมก็ลุ้นเหนื่อยเลยนะครับนะภาคเหนื่อยเลยแต่ว่าก็ น่าเหนื่อยเดี๋ยวตอนนี้คุณพ่อยกเหนื่อยเลย <laughs> โอเคสวยๆเลยครับอ้าวแต่มัดเดี๋ยวโชว์ศักยภาพให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อยดิว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง โอ้โหนี่ดูครับ ของจริงครับไต่วัดเจ้าพระยาครับไปเดี๋ยวตามต่อครับ ไปแล้วหนึ่ง ตัวที่สองหรือเปล่าครับท่านผู้ชม งัดจากดงตอครับเนี่ยดูใกล้ๆตีนตะลิ่งนี่เลย อยู่ไหมไตวัดไม่อยู่ก็บ้าแล้วตัวนี้
ตะเพียนน้อย
โอ้โหตะเพียนน้อยครับสายสามตะเพียนตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันครับ ไต่วัดเจ้าพระยา
เด้าเหมือนลูกงูเลย
กระเด้าดึกๆเลยไง ของจริงครับไต่วัด อือหือ อือหือ ไม้แก้ว ของจริงครับ ใครจะไปคิด ตกกับตอ ตกในตอและไซนี่มีไซด้วยครับท่านผู้ชมโอ้โหเรือขยมเรือขยม เรือขยมเลยครับเดี๋ยวดูกันครับ เรือขยม เรือขยมยังไงโอ้โหโอ้ยน้ำกระจาย น้ำกระจายเลยครับต้องรอหงายแล้วครับงานนี้โอ้โหเหลืองอีเนงเลยครับตัว นั่งเรือตกก็แบบนี้แล้วครับ เปียน้ำเลยครับ รอก็ออก คุณพ่อกับคุณลูกเขาใส่กันสองคนครับ ส่วนผมก็มีหน้าที่พาก และแล้วก็ดึงเข้ามาหาไม่ได้อีกโอ้โหยังไงยังไงสู้เหรอลันดึงตึ้มจบไปครับโอ้โหไต่วัดเจ้าพระยาครับ ของจริง ไปครับเดี๋ยวตามต่อตัวนี้ต้องมีสามเทิร์นเกือบ4ได้ไหม
ประมาณสี่ 3-4เลยตัวนี้
ของจริงครับผมไป เดี๋ยวดูโชว์ตัวสักนิดนึงหน้าตาเขาเป็นยังไง โอ้3ต้องมีครับตัวนี้3ต้องมีนี่ครับโอ้โหของจริงครับไปตามต่อครับ ถืออีกคันหนึ่งกด ยังไงใจวัดโอ้ย ถืออีกคันหนึ่งกดครับ ทำไมไม่โดนแบบนี้นะธงเฮ้ยคันนู้นมีอาการปะน่ะ อ๋อเอ็นหย่อนไปแล้ว ไต่วัดเจ้าพระยาครับของจริงครับนะ เข้าตอเหรอ
เอาออกเลย
ให้ตัวมันเองพาตัวมันออกครับ
ออกแนวให้ด้วย ดิน
ดูสิแต่ว่าเขาจะเอาออกจากตอได้ไหมครับ ช้าแต่ชัวร์ครับ ไม่ใช่หน้ามันครับแต่เขาบอกว่าของในน้ำมันไม่มีอะไรแน่นอนเดี๋ยวจะพาไปหาความแน่นอนให้ดูครับเขาว่างั้นนะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชม หลุดไม่หลุดผมไม่รู้แต่รู้ว่าตอนนี้ กำลังสู้กันอยู่เป็นไงครับเสียงท่านผู้ชมเป็นไงครับ เก๊กหน้าหล่อเลยเป็นไงแอคเลยท่านี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับว่าแต่ว่าเขาจะเอาขึ้นมาให้เรายนโฉมกันได้ไหม ออกตะกอยัง
ยังอยู่ที่ตอ
ต้องเอาเรือเข้าไปหามันมั้ง
มันออกเอง
นี่ครับอุปสรรคก็คือตอครับ แต่ว่าก็บอกว่า
ตออยู่ตอนเนี้ย
ก็คือพูดง่ายๆว่าของทุกอย่างอ่ะมันอยู่หน้าตอครับ เราอยากได้เขา เราก็ต้องมาควานหาที่หลุม ในกรณีที่ว่าไม่ใช่หน้าของมัน ก็ต้องมากดปลาประจำถิ่นอะไรประมาณนี้นะไม่ใช่ปลาจรนะครับนี่ปลาประจำถิ่นเลย เป็นไงครับ ใช้เวลานิดนึงครับ หนังชีวิตครับ
ไม่เกรงใจลงดำแม่ง ไปได้หน้าไป ยกไปลอยเลยพายมาพายมา พาย ปล่อยลงได้เลยปล่อยลงได้เลย
มาแล้วครับ หนังชีวิตครับ สาย PE ด้วยครับมันขาดยากครับท่านผู้ชม มันเป็นพันกระตอครับตอนนี้
พันแน่นเลย E1 เลย
พอดีไต่เขาไปทะเลมาเขายังไม่ได้เอา PE ออกครับเอามาใช้งานเลยแล้วก็เรียบร้อยครับ ด้วยความเหนียวของมัน
อยู่ปลาอยู่
ปลาก็ยังอยู่ครับ บอกได้เลยว่าถ้าออกขึ้นมาได้เนี่ยก็โหถือว่าสุดยอดครับนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
พายกลับเปล่า พายกลับมา
โอ้ยออกครับออกครับท่านผู้ชมไต่เขาบอกว่าออกครับเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหใครจะไปคิดครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว ออกไปไหนออกไปไหน ออกไปทางไหน ตื้อขึ้นมาไหม ตื้อขึ้นมาไหมโอ้โหสายช็อกต่อเห็นแล้วครับเห็นสายช็อกต่อแล้ว ช็อกต่อเห็นแล้วช็อกโอ้โหบ้วนน้ำมาแล้วทีนึง บ้วนน้ำมาแล้วทีนึงโอ้โหดูท่านผู้ชมเรียบร้อย ไต่วัดเจ้าพระยาโอ้โหตัวนี้มี 4-5 ได้ครับท่านผู้ชม คุ้มกับการรอคอยมากครับโอ้โหเรียบร้อย มา
กินสเตลล่าไปด้วย
โอ้โห เดี๋ยวจะยังไงดี
หล่อไง
นี่ครับ
คือหล่อ
นี่ครับปลาประจำถิ่นครับนะไม่ใช่ปลาจรนะครับนะของจริงครับไต่วัดเจ้าพระยาเอาจนได้ครับ โอ้โห สุดยอดครับผมตอนนี้เรากลับมาจากทานข้าวเรียบร้อยนะครับนะก็เดี๋ยวกลับมา กดกันที่หลุมเดิมนะครับนะ ยังสงสัยอยู่นะครับนะยังสงสัยอยู่ ก็หมายหน้าตอนี้แหละครับนะ นี่ตรงนี้ที่เดิม กี้ล่องเรือมาก็ ขึ้นโชว์ตัวแล้วนะครับนะ เมื่อเช้านี้เหมือนกับน้ำที่ฟังจากไต่เขาพูดกันก็เหมือนกับว่าน้ำมันไหลเอื่อยๆนะครับนะก็ไม่รู้ว่าน้ำทะเลมันหนุนแล้วมันทำให้ไหลลงมาช้าหรือเปล่าถ้าน้ำไหลแรงก็มีโอกาสที่จะได้ไวกว่านี้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวสู้ต่อนะครับนะกับหมายของไต่วัด เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะมีสกอร์เพิ่มไหมตอนนี้มี3แล้วนะครับนะแล้วก็ตะเพียนใหญ่ตัวหนึ่งไปเดี๋ยวไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศครับ
ปลาเล็ก เอา กินให้อิ่มไป
ไม่ใช่แล้ว
โอ้ไม่ใช่แล้วพ่อโอ
ใจเย็นแล้วใจเย็นใจเย็นปล่อยเบรกปล่อยเบรกไป
้ย โอ้ออกพอดีเลยครับโอ้โหดูตัวดูนี้ โอ้โหดูผมก็กำลังอัพคลิปเดียวครับ ปลามันกินครับแต่ตอนนี้ว่ามันกินเบามากครับ งัดให้งงในตรงตอจริงครับโอ้โหแล้วดูวิ่งปี๊ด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 เลยครับ โอ้โห ทั้งไต่วัดและพ่อนี้งานสนุกมากครับ เอาครับเดี๋ยวมาตามดูครับว่าจะเป็นยังไงครับจะได้เรื่องหรือเปล่าเข้าต่อเปล่า
ดูนี่ตรง
ต่อปะ ไม่ต่อเหรอ
ต่อเหรอ
ดูเนี่ย
อ๋อค่อยๆนี่ไว้
ถ้าต่อก็เก็บของ เอาตัวให้ได้ก่อนมันจะได้ไม่เสียโอ้โห
เดี๋ยวก็หลุดยัง
ยังกึดกึดกึดอยู่
เอาครับเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห พอก็สับอย่างเดียวเลยสับยึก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 เลยครับแล้วตัวนี้น่าจะมีไซส์ใช้ดีด้วยครับตัวนี้ จะให้เก็บเบ็ดบอกนะ เอ้ยใจเย็นไต่โอ้โห เอาละครับสงสัยจะต้องเก็บเบ็ดแล้วครับมันเข้าต่อเนาะ เราจะเอาผลงานครับวันนี้ ไต่
ปลาอยู่ใช่ปะล่ะ ฮะ
ไต่เขาบอกว่า
ปลาอยู่ใช่ปะล่ะ ไม่ปลายังอยู่ใช่ไหม
ปลาไม่ออก
เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยปลามา
ปลามาโอ้โหน้าธง
เราเยอะใจเย็นใจเย็น ใจ
น้าธงน้าธงโอ้โห เฮ้ยปลามาโอ้โห น้าธง น้าธงน้าธงโอ้โห
เบรกอ่อนๆไว้
โอ้โหน้าธงน้าธงงงครับตอนนี้น้าธงงงมากเลยครับน้าธงจะเก็บเบ็ดครับเนื่องจากว่าพ่อเขาโดนปลาครับ
อ่อนไว้
แต่น้าธงได้ปลาหมาครับโอ้โห
เปิดเบรกอ่อนๆไว้ปากมันบาง
โอ้โห ไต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 โอ้โห น้าธงได้ปลาหมาครับโอ้โห น้าธง ถึงแม้น้าธงจะไม่ได้ปลาสวายครับวันนี้แต่น้าธงแม่งโคตรได้โทฟี่ครับโอ้โหนี่ครับหมายไตวะครับหน้าตาไหนวะครับ โอ้โห ใครจะไปคิดครับ โอ้ยตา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 ยเก็บเบ็ดมาเฉยแม่งโดนเลยครับ เต็มเงี้ยงไปแม่งมากินลูกปลาแน่เลยใช่ไหม
ใช่
กินลูกกุ้งแน่เลยโอ้โห จะเก็บเบ็ดไม่เก็บเบ็ดตายห่าเลยนี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย โอ้โหดูครับปลาม้าลงได้ไหมไต
ประมาณนั้นนะพี่
โอ้โห
จะตายไหมเนี่ย
คุ้มแล้ว ไม่เป็นไรยังไงก็ต้องต้มยำครับปลาม้า
หน้ายัดตู้จริงๆเลย
โอ้โห
ไปแล้วปลาไม่อยู่
เฮ้ยจามจริง
ครับ
นู่นครับ โอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง
หลุดแล้วไม่อยู่
โอ้โหเอาโอเคตอนนี้ปลาของพ่อไม่อยู่ครับก็เดี๋ยวได้ปลาม้ามาแทนครับไหนตายขอโชว์ตัวหน่อยเร็ว หุยโลกว่าว่าเกือบ2 โลได้
ด้วน
นู่นครับดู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 ครับนู่นปลาม้าครับ โอ้โหฟุ้งจริง เอาครับถึงผมจะไม่ได้สวายครับ เนี่ยครับโทฟี่ของผมนะครับวันนี้ครับผมไปตามต่อครับ ครับจะบอกว่าตอนนี้เวลา 15:17 น.เราจะเลิกประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเวลาที่เหลือจะเป็นยังไงครับผมไป ไตวัดเอาอีกแล้วโอ้โห ไอว่าอุลตร้าไลท์8 ฟุต จะได้ไหม จะได้ไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับจะได้ไหม ดู กด ไอ้ว่าอุลตร้าไลท์8 ฟุต
10 ปอนด์
สายเท่าไหร่นะ
10 ปอนด์
เล่นปลา10 โลครับ บ้าละห่ำไม่มีใครเกิน ของจริงครับคนนี้ ยังไง
ขึ้นแล้วบอกด้วย
คือระบอกด้วย <laughs> คันนี่โค้งแทบจะติดน้ำนะครับ ลักษณะคัน โค้งรับกับคน จะขึ้นไหมแต่มีสิทธิ์ขึ้นครับตัวนี้ดูครับ
มาแล้ว
ปลาออกมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูปลาออกมาแล้ว มานี่แล้ว ไอว่าอุลตร้าไลท์ไอว่าอุลตร้าไลท์8 ฟุตเวท85ไต่วัดเจ้าพระยา ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูดครับ ไม่ใช่หน้ามันครับ แต่เขาพยายามจะเอามาหามาให้ได้เขาว่างั้นนะ จริงเท็จประการใดเดี๋ยวดูครับ ลอกอะไรนะ
อันเตก้า
อันเตก้าคันไอว่าอุลตร้าไลท์
เบอร์พัน
เบอร์พันลอกเบอร์พัน โอ้โห
เอา
โอ้ยไปอีกแล้วหนังชีวิตอีกแล้วพระเจ้าจอร์จ หนังชีวิตอีกแล้ว ไม่จบไม่สิ้น ดูสิครับเท่ไหมครับ อย่างแอคเลยดูหันหน้ามาหน่อยนี่อ้าวโห แอคเลยคนเดียวเลยวันนี้
มันต้องสับให้ได้ถึงจะแอคได้
ดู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 โอ้ย ไอ้กดยันโคนเลยมั้ยเนี่ย
ไม่ใช่ครับมันเข้าใต้เรือ
อ๋อมันเข้าใต้เรือมันเข้าใต้เรือ เอาครับเอาครับ รอบนี้น่าจะสับขึ้นได้ครับหนังยาวครับหนังม้วนนี้ ท่านผู้ชม ม้วนนี้หนังยาวครับ มาแล้วครับเห็นตะกั่วแล้วครับ เห็นตะกั่วแล้วเห็นตะกั่วแล้ว
โลกอะไรเนี่ยมาแล้ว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 
พอเอากัน มานี่ครับมานี่แล้วครับมานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว
ไม่ขึ้น เอ้า
เรียบร้อยโอ้โหหนังชีวิตครับ ไต่วัดเจ้าพระยากับหนังชีวิตม้วนนี้ไอว่าอุลตร้าไลท์คันเออร์ติก้า N10 ปอนด์โอ้โหบ้าไปแล้วไปครับกลับบ้านกันครับเนาะถึงเวลาแล้วนะก็ได้เลิกได้ยามเดี๋ยวไป ดูปลากันที่บ้านไต่วัดครับ กับวันนี้ว่าเราได้กี่หางครับผมไปลุย ครับผม ตอนนี้เรามาถึงบ้านไต่วัดแล้วนะครับนะ ก็วันนี้ ถือว่าโอ้โหมันมากเลยนะครับนะ จริงๆฤดูกาลนี้มันไม่ใช่ฤดูกาลน้ำหลาก ฤดูกาลนี้มันไม่ใช่ฤดูกาลน้ำยุบนะเป็นน้ำทรงตัว ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ครับไต่วัดบอกว่า เฮ้ยเหมือนจะเจอฝูง ก็เลยโทรมาหาผมอ่ะเดี๋ยวไปดูผลงานกันวันนี้ครับ นี่ครับ โหดูครับ สวาย5ตัวจริงๆอ่ะกินเราประมาณ เกือบ 17-18 ที เพราะว่าไต่วัดพาผมมาไปขุดที่ตอนะครับไปขุดที่ตอ แล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นกันแล้วกันแล้วหลุดขาดบานตะไทยเลยแต่ขนาดหลุดขาดขนาดนี้ไต่วัดยังพอเอาตัวผมอะเอาในทีมงานเอาตัวรอดได้รวมถึงนี่ครับ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับปลาม้าครับโลกว่าครับ ในตะเพียนใหญ่มา2ตัวแล้วตะโกก2ตัว บอกเลยว่า มันมากๆเลยนะกับทริปไต่วัดเดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวใครจะมาแบบงานแบบนี้ชอบงานแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เอาเดี๋ยวคุยกับไต่วัดดีกว่าเผื่อเขาให้เบอร์โทรเลย ครับไต่ครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยวันนี้พากันมาสนุกนะ
ยินดีเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวถามเบอร์โทรหน่อยเผื่อท่านสมาชิกท่านใดเขาอยากจะมาแล้วเขาเจออยากอย่างเงี้ยอยากจะมาขอเบอร์โทรหน่อยครับ
089 202 8334 ครับ
ครับผมเนี่ยโทรมาเลยแล้วกันนะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใครอยากมันแบบนี้นี่ไม่ใช่หน้ามันนี่ไม่ใช่หน้ามัน ไม่ใช่ฤดูกาลของมันแต่เขาพาผมไปเอาตัวรอดจริงๆเพราะวันนี้ถ้าได้ครบทุกตัวนะ15ตัวไม่มีขาด นี่กะกลางวันนะครับนะ แล้วถ้ากะกลางคืนละมันกว่านี้เยอะอ่ะอย่างที่บอกแล้วกันนะครับนะ ใครอยากมาก็โทรหาเอาแล้วกันนะสอบถามก็เลยราคามีเช้ามีบ่ายนะครับนะโอเคทริปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทริปหน้าจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตกปลาเล็กๆนี่ด้วยกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับไต่ครับ
สวัสดีครับ
โอเค ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเฮ้ย
เอาดิ
โอ้ย
เอาไม่ทำอะไรแล้ว
ใจเย็น
มันนี่ไงล่ะเราใจเย็นๆด้วย
<laughs> มันต้องใจเย็นๆของแบบนี้